สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกร ที่รักทุกท่านครับวันนี้มาคุยกันเรื่องสารป้องกันกำจัดเชื้อรา ที่มีชื่อว่าไฮเมซาโซลนะครับ ตัวไฮเมซาโซลเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่บ้านเรานิยมใช้ในการป้องกันกำจัดเชื้อราแต่นะครับ มีไม่กี่บริษัทที่นำมาจำหน่ายในบ้านเรานะครับอาจจะเป็นลิขสิทธิ์ของสารก็เป็นไปได้นะครับมาดูกันว่า ตัวไฮเมซาโซลเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มไหนของสารป้องกันกำจัดโรคพืชและมีคุณสมบัติยังไงกันบ้างและปัจจุบันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับก่อนอื่นนะครับขอเชิญพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุอาพาธบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไป เช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดีช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้นะครับท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีได้คลิปที่ผมแนบไว้โดยตรงได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือ กดดอกจัน984ดอกจัน10สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละ100 บาททุกเครือข่ายมือถือนะครับเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดที่จะเล่าต่อไปนี้นะครับมาจากของกรมวิชาการเกษตร สารป้องกันกำจัดโรคพืชที่จะเล่าต่อไปนี้นะครับจัดแบ่งกลุ่มสารป้องกันกำจัดโรคพืชตามกลไกการออกฤทธิ์นะครับซึ่งเป็นข้อมูลของกรมวิชาการเกษตร เราก็เดินทางมาถึงกลุ่มตัวนี้แล้วนะครับ พี่น้องเกษตรกรทราบไหมว่าตัวไฮเมซาโซลเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ ซึ่ง พวกสารป้องกันกำจัดโรคพืชเนี่ยก็จะเหมือนพวกสารเคมีกลุ่มป้องกันกำจัดศัตรูพืชนะครับก็คือแมลงทั้งหลายเนี่ย ที่เรารู้จักกลุ่มเนี่ยก็เพื่อว่าเราจะได้จัดการ กลุ่มให้ถูกเช่นการสลับสาร คือเราจะไม่สลับสารในกลุ่มอย่างเด็ดขาดเพราะอะไรครับ เพราะมันจะทำให้ พวก เชื้อราเชื้อโรคที่เป็นสารเป็น กลุ่มก่อเหตุเนี่ยนะครับให้เกิดพืชเราเนี่ยเกิดอาการผิดปกติหรือตายไปเนี่ย มันดื้อยานั่นเองเพราะนั้นการรู้จักกลุ่มของสารเคมีเนี่ย เพื่อให้สลับกลุ่มเพื่อไม่ให้ศัตรูพืชเช่นพวกเชื้อราพวกนี้เนี่ยมันต้านทานต่อยาที่เราพ่นลงไปนั่นเองนะครับ ตัวไฮเมซาโซลเนี่ยนะครับจัดอยู่ในกลุ่ม A โดยกลุ่ม A เนี่ยมีกลไกออกฤทธิ์มีผลยับยั้งต่อการสังเคราะห์กรดนิวคลีอิกนะครับก็คือกระบวนการ Nucleic acid metabolism กระบวนการ metabolism ก็คือพวกกระบวนการสังเคราะห์กรดนิวคลีอิกคือ ถ้าสังเคราะห์พวกนี้ไม่ได้ก็การเจริญเติบโตก็ถือว่าหยุดชะงักไปนะครับแล้วก็เชื้อพวกนี้มันก็จะตายลงในที่สุดนั่นเองนะครับ กลุ่ม A เนี่ยนะครับเป็นกลุ่มที่มีกลุ่มย่อยเยอะพอสมควรคือมีทั้งหมด5กลุ่มก็คือกลุ่ม A1 A2 A3 A4 A5 ที่ผมจะพูดในวันนี้คือกลุ่ม A3 นะครับเป็น DNA RNA Synthesis นะครับก็คือกระบวนการสังเคราะห์ DNA และ RNA นั่นเองนะครับ มาดูนะครับว่ากลุ่ม A3 เนี่ยมันมีสารตัวไหนบ้าง กลุ่มใหญ่นะครับตัวไฮเมซาโซนเนี่ยกลุ่มใหญ่คือกลุ่ม A กลุ่มนี้มีผลต่อกลไกการสังเคราะห์กรดนิวคลีอิก กลุ่มย่อยคือกลุ่ม A3 พวกนี้จะมีผลต่อ DNA RNA synthesis ก็คือ เป้าหมายคือกระบวนการ สังเคราะห์พวกกรด DNA และก็ RNA นะครับ กลุ่มที่อยู่เนี่ยก็คือ ไอโซซาโซนนะครับ ชื่อสามัญเนี่ยตัว สารที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับก็จะมี 2 ตัว ก็คือตัวไฮเมซาโซนกับ ออกทิไทลิโนนนะครับก็จะเป็น 2 ตัวนี้แต่บ้านเราในปัจจุบันนี้เนี่ย มีอยู่ตัวเดียวนะครับในกลุ่ม A3 คือกลุ่ม A3 มี 2 ตัวเนาะไฮเมซาโซนกับออกทิลิโนนเนี่ยบ้านเรามีตัวเดียวก็คือไฮเมกซาโซน โดยกลุ่มนี้นะครับกลุ่ม A3 เนี่ยมีเลขประจำกลุ่มคือเลข 32 ส่วนด้านความต้านทานนั้นยังไม่มีข้อมูลตัวนี้แต่ ใน FIC เขาเขียนไว้นะครับว่าการต้านทานเนี่ยพบในแบคทีเรียแต่ยังไม่พบในเชื้อรานะครับ เรามารู้จักคุณสมบัติของสารไฮเมซาโซนกันบ้างนะครับคุณสมบัติลึกๆเนี่ยของไฮเมซาโซนเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรกันบ้าง ตัวไฮเมซาโซนเนี่ยเป็นชื่อสามัญของสารนะครับบ้านเราปัจจุบันนี้เนี่ยมีไฮเมซาโซนเนี่ย 36% อยู่ในรูปของแบบน้ำอยู่รูปของ SL นะครับ กลุ่มสารเนี่ยอยู่ในกลุ่ม heteroaromatic นะครับกลุ่มที่ 32 เมื่อกี้เนี่ยต้องขออภัยเลยนะครับแต่กลุ่มอ่านกลุ่ม3เนี่ยกลุ่ม32นี่ผิดนะครับต้องขออภัยด้วย ตรงก่อนหน้านั้นนะครับกลุ่มสารเนี่ยก็คือกลุ่ม heteroaromatic นะครับเป็นกลุ่ม 32 นะครับคุณสมบัติของสารตัวไฮเมซาโซนเนี่ย เป็นสารป้องกันกำจัดโรคพืชชนิดดูดซึมนะครับโดยเฉพาะโรคพืชที่เกิดทางดิน คือไฮเมซาโซนเนี่ยเขาเน้นทางดินเป็นหลักนะครับทางดินเนี่ยก็จะมีพวกเชื้ออะไรครับเชื้อฟิวซาเรียม เชื้อพิเทียมพวกนี้นะครับ พวกนี้จะช่วยในการส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชทั้งระบบรากพัฒนา รากอ่อนได้จำนวนมากขึ้น แล้วก็ถ้ามันแข็งแรงพืชก็จะสามารถดูดอาหารเข้าสู่พืชได้ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงอุณหภูมิต่ำหรือที่เป็นด่าง เบียดปูเบียดเสียดกันก็ตามนะครับ แล้วก็ตัวไฮเมซาโซนเนี่ยมีพิษต่ำต่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ใช้ได้พวกยาสูบผักกินไม้ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ สรุปนะครับไฮเมซาโซนบ้านเราเนี่ยที่เจอปัจจุบันนี้เนี่ยอยู่ประมาณ 36% อยู่รูปเป็นรูปของน้ำอยู่รูป SL นะครับกลุ่มสารก็คือ heteroaromatic กลุ่มที่ 32 เป็นสารป้องกันจากพืช ป้องกันจากโรคพืชประเภทดูดซึมนะครับใช้กับพวกฟิวซาเรียมพิเทียมเอาง่ายๆก็คือ ตัวไฮเมซาโซนเนี่ยโดยส่วนใหญ่เน้นทางดินป้องกันกำจัดโรคทางดินเป็นหลักนะครับและพี่น้องเกษตรกรเคยเห็นโครงสร้างของสารไฮเมซาโซนไหมครับไฮเมหรือไฮเมซาโซนนะครับตัวเดียวกันเนาะนะครับสารไฮเมซาโซนเนี่ย โครงสร้างก็จะประกอบด้วยไฮโดรเจนคาร์บอนออกซิเจนและก็ไนโตรเจนนะครับอันนี้เป็นโครงสร้างของ สารไฮเมซาโซน และพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ไฮเมซาโซนเนี่ยป้องกันกำจัดเชื้อชนิดไหนได้บ้างจำไว้นะครับเชื้อ ตัวเชื้อไม่ใช่โรคนะครับอันนี้ตัวเชื้อตัวไฮเมซาโซนเนี่ยป้องกันกำจัดเชื้อ โรคดังต่อไปนี้นะครับตัวที่1ก็คือฟิวซาเรียม ฟิวซาเรียมเนี่ยทำให้เกิดโรคเหี่ยวต่างๆอยู่บริเวณดินเนี่ยนะครับเน่าคอดินพวกนี้ นะครับเช่นในพืชตระกูลไหนพืชตระกูลแตงมะเขือเทศกล้วยข้าวนะครับพวกฟิวซาเรียมใช้ได้ และต่อมาเชื้อตัวที่2คือพวกพิเทียม นะครับพิเทียม เช่นเกิดโรคเหี่ยวในไหนโรคเหี่ยวโรคเน่าคอดินในยาสูบพืชกระหล่ำมะเขือเทศมะละกอเบญจมาศ เอาง่ายๆโรคไหนที่เกิดจากเชื้อฟิวซาเรียมกับพิเทียม สามารถใช้สารไฮเมซาโซนได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมนำข้อมูลของตัวทาซิกเรนนะครับ เป็นชื่อการค้าของสารไฮเมซาโซนเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นของบริษัทโซตัสซึ่งปัจจุบันนี้ผมก็เห็นแต่บริษัทเดียวนี่แหละอยู่ในออนไลน์เนาะถ้ามีบริษัทอื่นก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้บริษัทไหนนะเพราะว่าไม่รับโฆษณานะครับ เอาของเขามาก็พูดให้เขานิดหนึ่งนะครับก็คือ ตัวนี้เนี่ยเป็นของบริษัท โซตัสชื่อทาซิกเรนที่เขาทำไว้ก็เลยนำมาให้พี่น้องเกษตรกรดูกันนะครับ ต่อมานะครับเป็นการป้องกันจากโรคพืชทาซิกเรนเนี่ย ภายใต้ชื่อสามัญที่มีชื่อว่าไฮเมซาโซนพี่น้องเกษตรกรทราบไหมกำจัดโรคอะไรได้บ้าง ตัวไฮเมซาโซนเนี่ยกำจัดโรคอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับจริงๆมันมีมากกว่านี้เนาะนะครับ โรคเน่าคอดินในเบญจมาศโรคเน่าคอดินในมะเขือเทศโรคเหี่ยวในพืชตระกูลแตงนะครับโรคเหี่ยวในพืชตระกูลพวกกะหล่ำนะครับอันนี้ใช้ได้เนาะ เอาง่ายๆก็คือพวกโรคเน่าคอดินที่เกิดจากอะไรครับเกิดจากเชื้อราพวก พิเทียมกับพวกฟิวซาเรียมใช้ได้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง โรคเน่าคอดินพวกเบญจมาศมะเขือเทศอะไรพวกนี้ขอบคุณภาพจากบริษัทโซตัสนะครับเรามาดูตัวอย่างนะครับราคาของสารไฮเมซาโซนในปัจจุบันนี้วันที่ 3 สิงหาคมพุทธศักราช 2566 นะครับก็จะสิ้นปีแล้วนะครับ ตัวไฮเมซาโซนเนี่ยก็มีบริษัทเดียวที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับทาซิกเรน 500 ซีซีไฮเมซาโซน 36% อยู่ในรูปน้ำ SL อยู่ที่อันนี้ครึ่งลิตรเนาะ500 ซีซี 1,022 บาท ก็ถือว่าอยู่ในขั้นที่ แพงพอสมควรอยู่เนาะผมว่าเนาะ มันเข้าหลักพันเนี่ยบางทีมันก็ซื้อยากเหมือนกัน แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้มันก็ใช้แหละเนาะเพราะว่ามันผมเจอบริษัทเดียวนี่แหละของโซตัสเนาะบริษัทอื่นก็ไม่ค่อยเจอ ถ้าเจอก็ช่วยเม้นด้านล่างด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูการผสมสารป้องกันกำจัดโรคพืชและข้อควรระวังกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องข้อควรระวังในการใช้สารเคมีก่อนนะครับแต่ผมก็ต้องเตือนย้ำกับพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้ครับว่า ไม่ว่าสารป้องกันกำจัดแมลงกำจัดโรคพืชกำจัดพวกหญ้าที่เป็นศัตรูพืชที่เราคิดว่าเป็นศัตรูพืชเนี่ย สารเคมีทุกชนิดมันเป็นอันตรายนอกจากต่อตัวพืชแล้วสัตว์น้ำแล้วสัตว์ในดินแล้วตัวเราเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะนั้น การใส่ชุดป้องกันการอ่านฉลากก่อนใช้ เป็นสิ่งที่สมควรทำที่สุดนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้ถ้าเป็นนักเกษตรกรเห็นรายงาน สารเคมีหลายตัวตกค้างส่งไปต่างประเทศเขาก็ตีกลับ นะครับมันก็มีหลายตัว และสิ่งประเด็นสำคัญคือคนทุกวันนี้ป่วยเป็นโรคเบาหวานความดันและโรคที่สุดปัจจุบันคือ โรคมะเร็งนะครับต้องยอมรับเลยนะครับว่ามันเกิดจากสารเคมีโดยส่วนหนึ่งเป็นองค์ประกอบนะครับย้ำนะครับเกิดจากสารเคมีในส่วนหนึ่งเป็นปัจจัยและองค์ประกอบทำให้เกิดโรคต่างๆเหล่านั้นเพราะฉะนั้นการใช้ ถ้าจะใช้ใช้ด้วยความระมัดระวังถ้าเลือกใช้ได้จะยิ่งดีนะครับถามว่าทำไม เลือกใช้ทำไมผมถึงเอามา พูดเรื่องนี้นะครับต้องขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆใจผมเนี่ยอยากให้พี่น้องเกษตรกรเลิก นะครับแต่ปัญหาคือถ้าไม่เลิกจะทำยังไงทีนี้ ถ้าไม่เลิกก็ต้องใช้ให้มันถูกต้องถูกหลักถูกวิธีเพื่ออะไรครับเพื่อป้องกันเชื้อมันดื้อยาพอดื้อยาปุ๊บใช้ไม่หายก็ต้องซื้อยาเพิ่มเปลืองต้นทุนเข้าไปอีกและนะครับและที่สำคัญคือมันตกค้างในผลผลิตนั่นเองเพราะนั้น ถ้าเลือกไม่ได้แล้วก็ลดถ้าลดไม่ได้อีกถ้าจะใช้ก็ต้องใช้ให้ถูกวิธีนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูเรื่องการผสมสารเคมีกันก่อนนะครับตัวนี้เป็นผังผสมสารเคมี ของกรมวิชาการเกษตรนะครับใครอยากได้ตารางตัวนี้นะครับเข้าไปตรงนี้นะครับ Facebook นะครับกลุ่มงานวิจัยการใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชตัวนี้นะครับตัวนี้ที่ผมขีดวงไว้เนี่ย หรือ จะ search ใน Google ก็ได้บอกว่าผังการผสมสารป้องกันกำจัด แมลงกำจัดศัตรูพืชบางชนิด ไม่ได้ทุกตัวนะครับแค่บางชนิดเท่านั้นเองลอง search ดูมีหมดนะครับดาวน์โหลดมาใช้งานกันนะครับ วันนี้เรามาดูเรื่องการ ผสมสารเคมีแต่ย้ำนะครับด้านบนเนี่ยเป็นสารป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืช ซึ่งผมก็พูดไปแล้วนะครับ ด้านล่างนะครับด้านนี้เป็นสารป้องกันกำจัดโรคพืชโอเคไหมครับเนาะ ป้องกันกำจัดโรคพืชแยกนะครับด้านบนเป็นแมลงศัตรูพืชด้านล่างเป็นป้องกันกำจัดโรคพืชที่เราพูดในวันนี้นะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้สำหรับมือใหม่มือเก่าถ้ารู้แล้วก็สามารถผ่านหน้านี้ไปได้นะครับ ถ้าเป็นช่องสีขาวแสดงว่าผสมกันได้ ถ้าเป็นช่องสีน้ำเงินแสดงว่าผสมกันได้แต่ต้องระมัดระวังถ้าช่องสีเขียว อย่าผสมกันจนกว่าจะได้รับคำรับรองจากผู้ผลิตนะครับ ช่องสีม่วงดูรายละเอียดด้านหลังซึ่งจะมีเอกสาร ด้านหลังคือเราสามารถดาวน์โหลดได้นะครับเอกสารพวกนี้ ช่องสีเหลือง ไม่มีความจำเป็นต้องผสมกันโอเคไหมครับ ช่องสีแดงผสมกันไม่ได้คือห้ามผสมเลยถ้าเป็นสีแดง สีเหลืองเนี่ยก็ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไม่จำเป็นต้องผสมกันนะครับถ้าผสมกันบางทีอาจจะเป็นผลร้ายมากกว่าผลดีเนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการผสมสารป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับตัวแรกกันเลยนะครับ ก็คือตัวเบโนมิลตัวนี้นะครับ เบโนมิลจะผสมกับแคปเทนแล้วก็แคปทาฟูนได้ไหมนะครับ เราทำอย่างนี้นะครับชี้ลูกศรลงมาตรงนี้เห็นไหมฮะแคปเทนก็คือช่องนี้มันตัดกันพอดีเลยตัดกันช่องไหนครับ ตัดกันตรงช่องสีม่วงคือหมายเลข10สีม่วงคืออะไรครับให้ดูรายละเอียดด้านหลัง มันจะมีในคู่มือ การผสมสารป้องกันกำจัดโรคพืชไปโหลดคู่มือมาก็ได้นะครับอยู่ที่สำนักวิจัยอารักขาพืชกรมวิชาการเกษตร ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาถ้าจะผสมนะครับเบโนมิลตัวนี้ ลากลงมาตรงนี้นะครับเบโนมิลเนี่ยตรงนี้ ผสมอะไรได้บ้าง ถ้าเป็นช่องสีขาวผสมอะไรครับ คลอโรทาโรนิลได้ เบโนมิลนะครับ ต่อมาช่องนี้ถูกกับตัวไหน ถูกเมทาเล็กซิลเพราะนั้นเบโนมิล กับเมทาเล็กซิลผสมกันได้เพราะมันตัดกันบริเวณช่องสีขาวเห็นไหมฮะ ต่อมานะครับ เบโนมิลผสมอะไรได้บ้างผสมตัวไหนครับ ช่องนี้นะ มาด้านนี้ เบโนมิลผสมกับ ไตรอะดิมิฟอนได้ โอเคไหมครับอันนี้คือวิธีดู ตัวแรกตัวที่2ที่ใช้กันเยอะเป็นตัวเมทาเล็กซิลเนาะตัวนี้เนาะ เมทาเล็กซิลผสมอะไรได้บ้าง นะครับตรงนั้นเราก็ลากเมทาเล็กซิลลงมาเลย ลากแนวดิ่งลงไปเนี่ยมันผสมได้คือ1อะไรครับ ตัวนี้ ตัวอะไรครับเนี่ยช่องแรกเป็นสีขาวตัดกัน คือตัวคาร์เบนดาซิม เมทาเล็กซิลผสมกับคาร์เบนดาซิมได้ ตัวที่2ตัวไหนครับตัวนี้ โอเค เมทาเล็กซิลผสมกับกำมะถันผงได้ แต่จริงๆผมแนะนำเนาะกำมะถันผงเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราไม่ควรผสมหรอกเพราะว่าตัวกำมะถันผงเนี่ยมันร้อน นะครับมันร้อนกูก็ผสมมากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการใบไหม้ได้แต่ในตารางนี้เนี่ยเขาบอกว่าผสมได้เนาะ โอเคนะครับ เมทาเล็กซิลกับซัลเฟอร์เนี่ยผสมได้แต่ต้องระมัดระวังเรื่องอัตราด้วยนะครับ ตัวต่อมาผมจะหาตัวคลอโรทาโลนิลดีกว่า ผสมได้เยอะดีตัวนี้นะครับคลอโรทาโลนิล ผสมตัวไหนบ้างเราก็ลากลงมา นี่ครับ แล้วก็หาจุดตัดสีขาวช่องนี้ผสมกับอะไรครับ คลอโรทาโลนิลผสมกับไอโพไดโอนได้ช่องนี้ล่ะ ผสมกับเมทาเล็กซิลได้ช่องนี้ล่ะ ผสมกับเมนโคเซปกับไทแรมได้ช่องนี้ ผสมกับคาร์เบนดาซิมได้ช่องนี้ ผสมกับ Bordeaux mixture ได้ ช่องนี้ผสมกับไตรอะดีเมฟอนได้คลอโรทาโลนิลนะ ช่องนี้ตัดกับอะไรกำมะถันเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินหมายความว่าอะไรครับ ผสมกันได้แต่ต้องระมัดระวัง โอเคไหมครับ ถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยเลี่ยงได้ก็เลี่ยงอ่ะพูดง่ายๆพี่น้องเกษตรกรนะเลี่ยงได้ก็เลี่ยงถ้าเป็นสีน้ำเงิน คือถ้าให้ผสมกันได้เนี่ยขอเป็นสีขาวแล้วกันเนาะ ขอเป็นสีขาวอย่างอื่นก็เลี่ยงไปแล้วก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีการไม่เข้าใจเนี่ยก็จะทำให้พืชเราเสียหายได้ ทีนี้ ดูตัวผสมได้ไปแล้วมาดูตัวผสมไม่ได้ อะไรครับ มันก็มีสีเหลืองที่ไม่จำเป็นต้องผสมกันกับสีแดงผสมไม่ได้เลยมาดูสีแดงนะครับ สีแดงผสมไม่ได้เลยก็คือเอาตัวนี้แล้วกันตัวเบโนมิล ตัวแรกเลยนะครับ ลากลงมา ช่องสีแดงเนี่ยเห็นไหมช่องสีแดง มันตัดกันตรงนี้ ช่องตรงนี้สีแดงแดง เบโนมิลห้ามผสมกันอะไรครับ copper oxychloride อันนี้ห้ามผสมกันเลยนะ ผสมกันแล้วอันตรายนะครับ ตัวที่2เบโนมิลห้ามผสมกันอะไรครับตัวนี้ช่องสีแดง ห้ามผสมกับ Bordeaux mixture โอเคไหมครับ อันนี้ตัวแรกนะ ตัวต่อมาห้ามผสม สมมติว่า copper oxychloride ตัวนี้ห้ามผสมกับตัวไหนบ้างก็ลากลงมามีช่องแดงช่องหนึ่งเห็นไหมครับตรงนี้ ก็ลากออกไปด้านขวาเห็นไหม คือห้ามผสมคาร์เบนดาซิมเพราะนั้น copper oxychloride กับคาร์เบนดาซิมห้ามผสมกันเด็ดขาดนะครับ ตัว อะไรนะตัว Bordeaux mixture ห้ามผสมกับอะไรบ้าง ตัวแรกแล้วก็คือคาร์เบนดาซิมใช่ไหมครับตัวที่2ห้ามผสมกับเมนโคเซป มันตรงกันเห็นไหมฮะ ตัวที่3 Bordeaux mixture ห้ามผสมกับกำมะถันผง นะครับ เพราะนั้นเวลาลากเนี่ย ลากด้านนี้มา ด้านนี้มา มันจะได้ถูกช่องแดงพอดีเห็นไหมครับ Bordeaux mixture เนี่ยห้ามผสมกับเมนโคเซปคาร์เบนดาซิมแล้วก็กำมะถันห้ามเด็ดขาดนะครับ อันนี้ช่องเหลืองไม่จำเป็นต้องผสมกันทีนี้ เอาตัวอย่างแคปเทนตรงนี้เนาะ ลากลงมา แล้วก็ลากด้านซ้ายเอาช่องเหลืองออกมาด้านขวาเห็นไหม มันถูกสารใน แคปเทนแคปทาฟูนห้ามผสมกับ oxy copper chloride คือไม่ใช่ห้ามหรอก ไม่จำเป็นต้องผสมกัน แล้วแคปเทนกับตัวไหนอีกกับไอโปรไดโอนเห็นไหมฮะ ห้ามผสมกัน เนาะแล้วก็ตัวใน สีเขียวอันนี้หมายความว่าไง เห็นไหมสีเขียวมีอยู่ช่องหนึ่งสีเขียวก็หมายความว่า อย่าผสมกันจนกว่าจะได้รับรองจากผู้ผลิต หมายความว่า แคปเทนกับแคปไทฟูนถ้าจะผสมกันเนี่ยกับกำมะถันเนี่ยเป็นสีเขียวช่องนี้ ต้องไปถามเซลแมนหรือบริษัทก่อนว่าผสมกันได้ไหม นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญครับนี่ก็เป็นเรื่องการพังผสมสารเคมีที่มาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรนะครับก็ดูไม่ยากเนาะลากๆตัดๆไปไปมาๆแล้วก็รู้ว่ามันตรงกับตัวไหนกับตัวไหน ตรงกับสีไหนก็มาดูด้านบนเนี่ยนะครับอย่างไรก็ฝากไว้ด้วยนะครับการผสมสารเคมีเนี่ย ถ้ามีความรู้ในการผสมฤทธิ์ของยาก็จะ มีประสิทธิภาพมากพอสมควรแต่ถ้าผสมไม่เป็นฤทธิ์ของยาก็จะเสื่อมลงถามว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้น ที่เขาห้ามผสมกันเนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็ทราบเนาะ แต่พวกช่องแดงๆเหลืองๆเนี่ย คือผสมกันแล้วเนี่ยประสิทธิภาพมันจะลดลงบางทีมันตกตะกอนบางทีนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับคือฉีดไปแล้วมันก็ไม่ได้ผล แต่ถ้ามันเป็นช่องสีขาวเนี่ยผสมกันมันก็เสริมฤทธิ์กันฉีดไปแล้วก็มันก็ได้ผลดีเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะผสมสารเคมีแล้วก็ต้องรู้ว่าตัวไหนผสมกับตัวไหนได้บ้างนะครับ ถ้าไม่มีในตารางนี้ก็ถามเซลแมนว่าตัวนี้ตัวนี้ผสมกันได้ไหมหรือถามคนขายเขาก็น่าจะรู้น่าจะทราบอยู่นะครับ คราวนี้ก็เป็นการผสมสารเคมีที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับเกี่ยวกับสารป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับ คำนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสารป้องกันจากโรคพืชที่มีชื่อว่าไฮเมซาโซนหรือไฮเม็กซาโซนนะครับ ตัวนี้เน้นป้องกันจากโรคทางดินเช่นโรครากเน่าโคนเน่าเน่าคอดิน จากเชื้อฟิวซาเรียมจากเชื้อพิเทียมอะไรพวกนี้ตัวนี้เป็นยาดูดซึม นะครับเป็นยาดูดซึม แล้วก็ ปัจจุบันนี้มีบริษัทเดียว นะครับที่จำหน่ายตามที่ผมพูดมาแหละบริษัทอื่นยังไม่เห็น ถ้ามีบริษัทอื่นก็ช่วยคอมเมนต์ด้านล่างกันด้วยนะครับคุณสมบัติก็เป็นตามที่ได้ผมกล่าวมาเมื่อกี้นะครับแต่ย้ำนะครับจะดีแค่ไหนก็ตามใช้ 2-3 ครั้งเนี่ยให้เปลี่ยน อะไรครับเปลี่ยนกลุ่มเพื่อป้องกันการดื้อยาแต่ลงท้ายนิดนึงมีคน คอมเมนต์มานะครับว่าทาง Facebook ว่า ไม่เห็นส่งเสริมใช้อินทรีย์บ้างเลยมีแต่เคมี นะครับจริงๆช่องผมเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้นะครับ คือใจจริงเนี่ยก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรลดละเลิกในการใช้สารเคมีนะครับอินทรีย์ได้เนี่ยยิ่งดี นะครับอินทรีย์ได้เนี่ยยิ่งดี แต่ถ้าเมื่อจำเป็นต้องใช้สารเคมีขอให้ใช้มันถูกจุดถูกลักษณะ เพื่ออะไรครับเพื่อไม่เปลืองต้นทุน แล้วเช่นผสมสารในหลายตัวลงไปเนี่ยหนึ่งต้นก็เปลืองบางทีก็ไม่รู้ว่าตัวไหนบ้างที่มันเป็นเสริมฤทธิ์หรือเสื่อมฤทธิ์กัน นะครับแล้วเวลาสลับสารนี่สลับยังไงสารตัวไหนอยู่ในกลุ่มเดียวหรืออยู่นอกกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยทำคลิปพวกนี้ขึ้นมานะครับว่า สารตัวนี้มีคุณสมบัติลักษณะยังไงใช้ยังไงสลับยังไงอะไรพวกนี้ที่ผมพูดในคลิปจริงๆเนี่ยต้องเรียนตามตรงจากใจเลยคือ ไม่ได้ส่งเสริมให้ใช้สารเคมีแต่ถ้าจะใช้ ขอความกรุณาใช้ให้ถูก เพื่อลดต้นทุนของตัวท่านเองด้วยนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยหลักการที่สำคัญมากในการดูจิตขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันที เพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่ามีตัณหาที่จะไปล่ามันเข้าหลวงปู่ดูลย์ตุโลวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆ ท่านเขมานันทะ เมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลส ที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ท่านเขนานันทะสุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยบัวพี่น้องเสียก่อนทุกท่านอยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ